อ่านะครับ มาดูกันนะครับ นี่ไก่อบฟางเราตอนนี้สุกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มาดูกันเมื่อกี้มันไม่สุก โอ้โหเหลืองไหม <laughs> โอ้ยสวยสวยสวยมันไหม้แค่นิดเดียวโอ้โหสวยมากเลยนะครับเนี่ย อุ้ย
อืมแค่สามปีเอง
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งเดือนอะไรปะ
อ่านี่นะครับ ไก่อบฟางเรานะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง หนึ่งสองสาม นี่เห็นไหม ไก่จะสุกแล้ว เหลืออีกนิดนึง เดี๋ยวมีเวอร์ชั่นสองต่อ เริ่มไหม้แล้วอ่านะครับ มาดูกันนะครับ นี่ไก่อบฟางเราตอนนี้สุกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มาดูกันเมื่อกี้มันไม่สุก โอ้โหเหลืองไหม <laughs> โอ้ยสวยสวยสวยมันไหม้แค่นิดเดียวโอ้โหสวยมากเลยนะครับเนี่ย อุ้ย สวยมากเลยอะดูสิครับ โอ้ย นี่แหละครับ นี่แหละครับอืม
มันก็เกิดอยู่นะ
สวยมากเลย โอ้ยนี่นะครับ ไปกินกัน
ไหนเราที่นั่นมา
ลืมติดนำลิบ
แซ่บบอพี่น้องแซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบอ
แซ่บอยู่
ยายเจมเบิ้ลตุกเอาปี
เออค่ะตอนอ้าปากอ่ะ
นี่ครับเรียบร้อยไก่อบโป่งของเรา
ไก่อบปี๊บ
โอ้ยไก่อบปี๊บ
ไก่อบฟาง
อันนี้ก็ต้มไก่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไก่อบ อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บ ไก่นิโกรนิดนึง แต่น้ำจิ้มแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ คนบ้านนอกซรกกราวนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ